จ้าทำบุญหนึ่งร้อยรับเต่าหนึ่งตัวนะจ๊ะ
สวัสดีครับพวกผมเดียวดาย ไบค์เกอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้มันอยู่วัดหลวงพ่อพัฒน์ วัตถุมงคลนะครับ มีให้บูชามากมายครับ หลายรุ่น
ออกโค้ดคนละที่เฉยๆมันอันเดียวกันหมด
แท้อาจารย์ไม่แท้
ครับ
เด็ดจะเอารถให้พิเศษสำหรับเพื่อนสองพันเก้าเราไม่ขายเราขายให้สามพัน
กันเองใช่ไหม อะไรเนี่ย
เสือครับดับสองไหม
เสือครับดาบสอง
เนี่ยสวย
รุ่นไหนเนี่ย
รุ่นไฟไม่
โดมหลวงพ่อพัฒน์ฉลองอายุ วัฒนมงคลเก้าสิบเก้า นี่ศาลาหลังใหม่ นี่บรรยากาศข้างในนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลวงพ่อพัฒน์นะครับ
อ่านะครับใครจะทำบุญหนึ่งพันนะครับรับไปเลยครับหนึ่งเหรียญเสมาชินบัญชรมหาเศรษฐีครับหลวงปู่ ครับทำบุญนะครับหนึ่งพันนะครับรับเสมาชินบัญชรนะครับสามสีนะครับมหาเศรษฐีนะครับเหรียญละพันนะครับรับกับมือหลวงปู่เลยครับ เดี๋ยวผมเหลือกี่เหรียญนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ นี่ครับรับกับมือหลวงปู่ไปเลยนะครับแท้แน่นอนครับ เดี๋ยวนะครับใจเย็นนะครับ นี่ให้ไปแล้วครับ ทำบุญหนึ่งพันนะครับรับเสมาชินบัญชรมหาเศรษฐีสามลงยาสามสีนะครับทอปลายชมพูนะครับรับจากมือหลวงปู่เลยครับสร้างโรงพยาบาลกับหลวงปู่นะครับ เต่าอยู่นี่จ้าทำบุญหนึ่งร้อยรับเต่าหนึ่งตัวนะจ๊ะทำบุญหนึ่งพันจ้ารับเลยจ้าเสมาชินบัญชรนะครับมหาเศรษฐีนะครับสามสีนะครับองค์ละหนึ่งพันหาไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับรับจากมือหลวงปู่ด้วยนะครับ แท้แน่นอนครับ เพราะผมเช่ามานะครับ คุณหมอนะครับคุณหมอสีแดงเลยครับ อ่าครับ ได้สามสีไหมนะ ไม่สามสีเปลี่ยนสามสีสีแดงก็สวยอ่า อ่าอ่านะครับองค์ละพันครับรับจากมือหลวงปู่เลยนะครับองค์ละพันนะครับทำบุญกับหลวงปู่ครับหมดแล้วนะครับเหลือสี่เหรียญนะครับ สี่เหรียญสุดท้ายนะครับอ่า สี่เหรียญสุดท้ายแล้วนะครับเหลือสองเหรียญสุดท้ายครับอ่าหนึ่งเหรียญครับ อ่าเหลือหนึ่งเหรียญทำบุญนะครับหนึ่งร้อยนะครับรับเต่าหนึ่งตัวนะครับ ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ หมดแล้วครับมีมายี่สิบองค์ครับ หมดแล้วครับทำบุญกับหลวงปู่นะครับ วันนี้ทำบุญหนึ่งร้อยนะครับรับเต่าหนึ่งองค์นะครับ เมื่อยไหมเอานี้พอไหม อ่านะครับทำบุญนะครับ อย่าเดินย้อนนะครับไม่ต้องนั่ง
ไวๆนะโยมเนาะ เดี๋ยวจะได้ให้โอกาสพระคุณเจ้าได้เข้าพบหลวงพ่อบ้างนะโยมเนาะ
ปาฏิหาริย์หลวงพ่อนะครับ ไฟไหม้โบสถ์ แต่หุ่นขี้ผึ้งไม่เป็นไรนะครับ นี่ผมก็ได้บูชารูปหลวงพ่อพัดมาครับ ก็บูชามาสามร้อยครับ สำหรับทริปนี้ก็ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ